รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับเก๋งมือสองนะคะ ราคา 49,000 บาท Nissan Sunny Neo ค่ะ รถยนต์ปี 04 นะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ภายนอกดูดี ภายในกว้างๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับทุกการใช้งานได้อย่างลงตัวค่ะ สีภายนอกก็ยังดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ รถไม่มีผุค่ะ ไม่มีซีด เชื้อเพลิงได้2ระบบค่ะ ประหยัดสุดๆ ทุกการเดินทาง เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่ควัน ไม่ไอ ไม่ซดนะคะ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงครบทั้ง4บานค่ะทุกท่าน รถคันนี้ราคา 49,000 บาทเท่านั้น ราคาแบบน่าใช้เลยใช่ไหมคะ กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะ ราคาก็ไม่แพง สภาพของตัวรถก็ยังดูดียังดูสวย สนใจไปดูกันก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ไปดูตัวจริงก่อน รถอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดชลบุรีเลยค่ะทุกท่าน อยู่ในอำเภอศรีราชานะคะ สนใจโทรนัดค่ะ โทรอัปเดตสถานะรถว่าขายไปแล้วหรือยังกันด้วย ก่อนออกเดินทางนะคะ ให้โทรคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ